นมเย็นแก้วหนึ่งจ้ะ
โอ้ พ่อตะเว้าพื้นก็มาแล้วเนาะ มันก็ตายยากแท้
ตายยากคักยังวะ
อ้ายทำเป็นฮักเมียใหม่หลาย คงสิย่านคนนี่ขุดเอาเรื่องเฮ็ดให้เมียเก่าตายขึ้นมาเว้าอีกซั่นบ่
แล้วที่อ้ายปี เฮ็ดเมียเจ้าของตายเพราะว่าเพิ่นอยากมีเมียใหม่แม่นบ่แม่นบ่
โอ้เจ้าก็เบิ่งซุมอยู่ไห้ในม่านเนี่ยเพิ่นโกรธแค้นในปีปานไหน ที่ว่าเฮ็ดให้เมียเก่าเพิ่นตายเนี่ย เพิ่นอยากได้ที่ดิน กับเงินประกันอีกเป็นล้าน
อีหลีติ โอ้คือคักแท้ แม่นแม่น
อีหยังจริง
อ้าวก็เรื่องที่นายปีเฮ็ดให้เมียตายอยากได้ที่ดินกับเงินประกันบ่แม่นบ่
แม่นแม่น
ซุ่มนี่
ห่วย
อ้าว ทีนี้
ซุ่มที่ชอบเฮาชอบหอนชอบบอกเรื่องที่มันบ่แท้เนี่ย จะให้เอ่ยว่าอีหยัง
อ้าวมึงบอกจังซี่ได้จังไดวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย มีเรื่องอย่างกัน
น้องสาวเจ้าทำลายร่างกายข่อย เลือดตกยางออกขนาดนี้ เจ้าสิรับผิดชอบจังได
แม่นแม่นแม่น
งั้น ผมขอโทษเด้อ เรื่องรักษาพยาบาลเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดการให้
ไอ้ไปขอโทษมันเฮ็ดหยัง
ให้น้องสาวเจ้าขอโทษนำ
โอ้ย
ฝันไปโลด
ถ้ามีหม่องขายของตืมมือวันหยุดน่ะ พวกเฮาก็จะมีรายได้ตืมเนาะพ่อพุธ
เฮาบ่ฮู้สิไปปรึกษาไผ นอกจากพ่อพุทธนี่แหละที่สิพอปรึกษาได้
เอา แต่ว่าก็ยังบ่รับปากอีหยังเด้อตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิเบิ่งให้ก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
นาย ได้ครับ
นี่หยังเจิด
แย่แล้วครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ยใจเย็นก่อน
ไหนบอกว่าอยากให้ทุกคนมีสติไง พอมีสติแล้วเรื่องใหญ่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็ก
ไป ขอโทษเขาได้ไหม
ขอโทษ
ยกมือไหว้น้ำ
ได้คือ ก็จะเอาศอกเลยเหรอ
อันไหนปี มุดอยู่ใต้ผ้าสิ้น ให้น้องสาวปกปิดเท่าบ้าน ที่ว่าเฮ็ดให้เมียเก่าตาย ข่อยก็ยอมใจเจ้าแล้วละ เฮ้ย เบิ่งเอาหมู่เฮา ไอ้พวกไทเฮือนฮักแพง มันเป็นอันธพาลกันเบิดบ้าน เบิ่งเอา แต่ละมื้อ หาเรื่องด่าชาวบ้านอันธพาลกันเบิดบ้านเลยเนาะเบิ่งเอา
เจ้า มีเรื่องอีหยังกัน ฮะ ไปไปไป ไปไปไป
เอา
ไอ้พวกอันธพาล
เกิดจังสี่วะ